รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมโรเซฟทวีจิตอีกครั้งนะครับในรายการบาฮาซาอินโดนีเซีย รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซียนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอาเซียนของเรานั้นประกอบไปด้วย สิบ ประเทศ ดังนั้นใน สิบ ประเทศก็จะมีการใช้ภาษาที่หลากหลายกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ลองมาดูนะครับว่าการสนทนาเกี่ยวกับสำนวนที่ต้องพูดเรื่องของภาษาในอาเซียนเนี่ยเราจะสนทนาว่าอย่างไร ไปดูประโยคที่หนึ่งกันนะครับ Saya ingin tahu bahasa apa yang paling banyak dituturkan di ASEAN. Saya ingin tahu bahasa apa yang paling banyak dituturkan di ASEAN. Saya ingin tahu bahasa apa yang paling banyak dituturkan di ASEAN. มีความหมายว่าฉันอยากรู้ว่าภาษาอะไรที่ใช้พูดกันมากที่สุดในอาเซียน ประโยคต่อไปนะครับ Bahasa yang paling banyak dituturkan adalah bahasa Indonesia. Bahasa yang paling banyak dituturkan adalah bahasa Indonesia. Bahasa yang paling banyak dituturkan adalah bahasa Indonesia. มีความหมายว่าภาษาที่ใช้พูดกันมากที่สุดคือภาษาอินโดนีเซีย หรือภาษาอินโดนีเซียนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ Mengapa bahasa Indonesia menjadi bahasa dengan penutur yang paling banyak? Mengapa bahasa Indonesia menjadi bahasa dengan penutur yang paling banyak? Mengapa bahasa Indonesia menjadi bahasa dengan penutur yang paling banyak? มีความหมายว่าทำไมภาษาอินโดนีเซียจึงเป็นภาษาที่มีผู้ใช้มากที่สุดครับ ต่อไปนะครับ Kerana bahasa Indonesia adalah bahasa resmi Republik Indonesia. Karena bahasa Indonesia adalah bahasa resmi Republik Indonesia. Karena bahasa Indonesia adalah bahasa resmi Republik Indonesia. มีความหมายว่าเพราะว่าภาษาอินโดนีเซียคือภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ Dan populasi Indonesia itu paling banyak di ASEAN. Dan populasi Indonesia itu paling banyak di ASEAN. Dan populasi Indonesia itu paling banyak di ASEAN. มีความหมายว่า และจำนวนประชากรของอินโดนีเซียนั้นมีจำนวนมากที่สุดในอาเซียนนะครับ ต่อไปลองมาดูคำศัพท์กันนะครับ คำศัพท์แรกนะครับคำว่า saya saya คำนี้แปลว่าผม แปลว่าฉันนะครับ แทนตัวผู้พูดนั่นเองครับ คำต่อไปครับ ingin ingin คำนี้มีความหมายว่าอยากจะหรือต้องการจะก็ได้นะครับ คำต่อไปครับ tahu tahu คำนี้แปลว่ารู้ครับ คำต่อไปครับ bahasa bahasa คำนี้แปลว่าภาษาครับคำต่อไปครับ apa apa คำนี้แปลว่าอะไรครับ คำต่อไปครับ yang yang คำนี้แปลว่าที่หรือแปลว่าซึ่งนะครับในที่นี้จะมีความหมายว่าภาษาที่นะครับ ต่อไปนะครับ paling paling คำนี้มีความหมายว่าที่สุดนะครับ คำต่อไปครับ banyak banyak คำนี้แปลว่ามากครับ คำต่อไปนะครับ dituturkan dituturkan คำนี้มีความหมายว่าถูกใช้พูดถูกใช้สนทนานะครับมีรากศัพท์มาจากคำว่า tutur tutur นะครับซึ่งมีความหมายว่าพูดหรือสนทนานะครับ คำต่อไปนะครับ penutur penutur คำนี้แปลว่าผู้พูดหรือแปลว่าคนพูดนะครับ คำนี้ก็มีรากศัพท์มาจากคำว่า tutur เช่นเดียวกันนะครับ คำต่อไปครับ di di คำนี้แปลว่าที่นะครับ คำต่อไปครับอาเซียนอาเซียน คำนี้ก็คือตัวย่อของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองครับ คำต่อไปครับ adalah adalah คำนี้มีความหมายว่าคือ คำต่อไปนะครับ Bahasa Indonesia Bahasa Indonesia คำนี้คือคำเต็มของภาษาอินโดนีเซียนะครับฉะนั้นเรามักจะเรียกภาษานี้ว่า Bahasa นะครับซึ่งผิดนะครับเราควรใช้คำว่า Bahasa Indonesia แทนภาษาของชาวอินโดนีเซียหรือภาษาของคนอินโดนีเซียนะครับ คำต่อไปครับ mengapa mengapa คำนี้แปลว่าทำไมนะครับคำต่อไปครับ menjadi menjadi คำนี้แปลว่าเป็นครับ คำต่อไปครับ dengan dengan คำนี้แปลว่ากับหรือด้วยกับนะครับ คำต่อไปนะครับ karena karena คำนี้แปลว่าเพราะหรือแปลว่าเพราะว่านั่นเองครับ คำต่อไปครับ resmi Resmi คำนี้แปลว่าทางการหรือเป็นทางการก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ อาจจะแปลว่าราชการก็ได้ เช่น ภาษาราชการ ดังตัวอย่างนะครับ Bahasa resmi Bahasa resmi คำนี้จะมีความหมายว่าภาษาทางการหรือภาษาราชการก็ได้ แต่คำนี้เราอาจจะได้ยินอีกคำหนึ่งนะครับที่คล้ายๆกันก็คือคำว่า Bahasa nasional Bahasa nasional นะครับ ซึ่งมีความหมายว่าภาษาประจำชาติครับ คำต่อไปครับ Republik Indonesia Republik Indonesia คำนี้เป็นชื่อเต็มของประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีความหมายว่าประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียครับ คำต่อไปครับ Populasi Populasi คำนี้มีความหมายว่าประชากรนะครับ คำต่อไปนะครับ Itu Itu มีความหมายว่านั่นหรือนั้นก็ได้นะครับ เป็นไงครับ จากคำศัพท์ที่ผ่านมา ต่อไปเราลองไปดูนะครับ ว่าละครของเราวันนี้จะสนทนากันอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ
Saya ingin tahu, bahasa apa yang paling banyak dituturkan di ASEAN?
Bahasa yang paling banyak dituturkan adalah bahasa Indonesia.
Mengapa bahasa Indonesia menjadi bahasa dengan penutur yang paling banyak?
Karena bahasa Indonesia adalah bahasa resmi Republik Indonesia dan populasi Indonesia itu paling banyak di ASEAN.
เป็นไงบ้างครับ จากละครที่ผ่านไป คุณผู้ชมฝึกฝนกันทันไหมครับ ถ้าหากยังไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ รายการของเราออกอากาศเป็นประจำนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV นะครับ สำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมคงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ